สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ วันนี้งานปากบ่อครับนี่ งานเร่งครับ อาจจะมืดๆหน่อยครับนี่จัดให้กลางคืนเลยครับนี่เปิดไฟใส่เลยครับ งานเร่งครับ เจ้าของไม่มีเวลามาดูครับ งานปากบ่อครับนี่ ประมาณ200-300เที่ยวครับ เปิดไฟใส่เลยครับ มาทานครับ ไม่ได้นอนแล้วครับคืนนี้นี่ เอกเอกเอก ได้หลับได้นอนครับช่วงนี้นี่ งานเยอะครับ งานขุดสระครับ ขุดสระเอาดินไปถมครับ มาดูครับฝีมือขุดสระนี่ จะขนาดไหนครับ ขุดไปแล้วเป็นรูปร่างสารหรือเปล่าครับ ต้องรอชมครับ วิ่งทีมละ3 คันครับ งานใกล้ๆครับนี่ไม่ถึง100 เมตรหรอก เจ้าของไม่มีเวลามาดูครับเลยให้จัดกลางคืนครับ ทีมงานเราจัดให้ครับ ตามใจลูกค้าครับลูกค้าคือพระเจ้าครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เห็นแต่ไฟครับ ต้องใช้ฝีมือครับในกลางคืนนี่ จะออกมาเป็นแบบไหนเนาะสระนี่ ไม่ได้หลับได้นอนกันแล้วครับคืนนี้เนี่ย เอกเอกเอก ដាក់ spotlight ដាក់ spotlight เด้อปลาลูกพี่ ដាក់ spotlight វាគួនមិនឃើញ ដាក់ spotlight อ๋อนู่นนะ เฮ้ย โอนไว้โอนไว้สั่งเลย เออ พอ ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่มืดครับ ใจเย็น โอ้แรงจัดครับนี่ คัน FB นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่เทครับ ไม่ไกลครับ ถ้าทำกลางวันนี่มันแน่ครับนี่ งานแบบนี้นี่ เสียทีเป็นกลางคืนครับ โจรไทยโจรเลยไหม เสียเริ่มครับนี่จัดการเองเลยครับนี่ เป็นเท่าแก่ลำบากครับไม่ใช่สบายนะครับนี่เป็นเท่าแก่นี่ โอ้เท่าแก่นี่ทำทุกอย่างครับนี่ สากกระเบือยันเรือรบครับนี่ จัดการเองเลยครับนี่ ใครว่าเท่าแก่สบายครับมาดูครับ มัน200กว่าเที่ยวครับนี่งานนี้ ได้ไรเนาะ
ฮะ
ไม่ไรเนาที่เนานี่
โอ้ยอะไรยังไง สี่เลยจอย สี่เลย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 
จะแต่นี่เซน
เอ๊ะถ้าเอานะ ยังเต็งเลย
ได้ไงแต่ฟูกจะอันได้สนาหน่อยจำถอยละกับบ้าน
โอ้ย
ถอยจะติดฟูกละจะฟูกละ
ยังเต็งเลย
ยังถามบางเพลาสูงตีเกิน
ฮะ
บางเพลาเนี่ยตุ้ย เลย พอ จะมืดๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ไกลครับนี่ไม่โค
เอากันให้ดี
ดูกองดินครับ
ยังถ้ายังเก่งมวยปลาเดิมเจ๋งกว่าฉันเอาเนี่ย มาโชว์คน
โอ้กระเป๋านี่มีแต่เงินครับนี่
ฮะ
รับมาหน่อๆครับวันนี้นี่ เดี๋ยวจะมีที่พาไปครับนี่ จะเริ่มนี่ มาดูครับเขาได้อะไรกินกันครับนี่ เสียเริ่มสั่งอะไรให้กินครับ จอรอครับเข้าเป็นชุดครับชุดละ3ครับ มาดูเท่าแก่น้อยทำอะไรครับนี่ พ่อทำอะไร
เฮ้ดูโทรศัพท์อยู่
ดูโทรศัพท์บ่
โทรศัพท์ใหม่
โอ้ โอบายจะบ่โอบายเลย
ดาว
ฮะ
อ๋อไม่อะไร
ได้อะไรกินนี่
ฮะ
โอ้แกเริ่มซื้อในย่างมานี่
เนื้อย่างไง
ในย่างนะ
เจอเนื้อย่างมา
เออ
เออโอ้ยบลือแต่เนื้อย่างสุกรอเลย
ตายแล้ว
ลื่น
ถ้าพ่อไม่เห็นหนูเหมาหมดแน่ๆเลย
โอ้ว่าไง
เนื้อมาหมดเลยบ่
เราอยู่บ้านโพงวิ่งดินอยู่
เออ
ครับจอดรอครับจอดรอครับนี่
เออ อะไรมีอะไร มีอะไร
นายกระเงา
มาต่อไปถามแฟนพี่เลย
ตามไปเลย
ให้หาย
โอ้ นี่มีไม่มีแต่น้ำมันครับนี่
ดูก็
ถังเปล่าครับนี่ น้ำมันหมด
มันบอดปอดวิ่ง
โอ้
เฮ้ยตรีที่นำรถ รีบเร่งครับคุณเจ ล็อก
เจ้าของรีบครับนี่เจ้าของ อยากดูครับงานเป็นแบบไหนครับ เราเลยจัดให้เลยครับนี่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานครับไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนครับ มีอะไร ฮัลโหลพี่ มีอะไรไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนบ่
เหรอ เออ เกี่ยงงานไม่ยากจน
รับหมดครับเอาหมด
จนจะสู้
นั่นแล้ว
แต่ทำดีๆนะโนนวัยรุ่นเขามาจ้องเลยเด้อ
นะ
อยู่ YouTube นะ
เจ้าถิ่นบ่ เจ้าถิ่นบ่
วัยรุ่นดูดิ
น่า
ไอ้จะไม่ตุ้ยเลย
ยกเที่ยวลองปลูกไปโดนเกี่ยว
กับพอร์ตสู้หรอวะกับพอร์ตวะ หาพอร์ตสบายเลย ขี่เลยหบเลยหบเลยหนู จัดเลยยังบันรอบยังกี่โมงพักที่บ้านน้องมวยโคเรีย เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับสวัสดีครับ